สวัสดีค่ะน้าส้มนะคะ ค่ะ วันนี้พามาชมตลาดนัดนะคะ ช่วงเช้านี้นะคะ Hello dear friend, everyone is very happy นะคะ ก็มาดูนะคะ ดูการอาหารนะคะ จะเดินช้าๆนะคะ พวกอาหารนะคะ ช่วงตลาดนัดนี้นะคะ ใช่ค่ะค่ะค่ะ ก็มีคนเยอะแยะเลยนะคะ ก็มีเสื้อนะคะ มีต้มยำอะไรพวกนี้นะคะ พาเพื่อนๆนะคะ พี่น้องนะคะมารับชมนะคะ ค่ะ ก็ขายอย่างนี้ช่วงนี้ท้องฟ้ามืดเลยนะคะ ก็สงสารคนขายนะคะ ต้องมาขายของนะคะเดี๋ยวน้าส้มนะคะ พาไป เรื่อยๆนะคะ มาดูนะคะ ผลไม้ไม่มีนะคะ ที่มีของกินนะคะ มีลาบนะคะ ลาบนะคะ แล้วก็จะซื้อไปนะคะ ให้มาชมนะคะ ค่ะ บางเจ้าก็หูฝนมามืดลมแรงด้วยอะลมแรงด้วยนะคะลมแรงด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่มารับชมบางเจ้าก็ยังไม่เปิดร้านนะคะ เพราะว่ากลัวฝนตกนะคะ อันนี้ขนมนี่ก็น่ากินนะคะ นี่นะคะ ขนมนี่นะคะเขาเรียกขนมอะไรเนาะนะ ค่ะอร่อยนะแบบนี้นะคะ เคยกินนะคะขนมแบบนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกๆเพื่อนทุกท่านได้รับชมนะคะ เสื้อผ้านะคะกางเกงวอร์มนะคะกางเกงวอร์มนะคะ มีหลายราคานะคะ ก็ให้มาชมตรงนี้นะคะ ดูเสื้อผ้านะคะ ค่ะนี่พวกขายพวกเสื้อในนะคะ ตลาดนัดนะคะ มีหลายแบบนะคะ เอาแบบไหนนะคะถ้ามีหลายแบบหูลมพัดแรงมากเลยนะคะ เดี๋ยวเดินย้อนกลับไปข้างหลังนะคะ กลัวฝนตกมากเลยนะคะ ค่ะ ก็ขอให้เพื่อนนะคะ มารับชมนะคะ รับชมไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ก็มีของกินนะคะ จะพามาดูของกินนะคะ ของกินนะคะ มีหลายราคานะคะอันนี้คือเรียกอะไรนะ อันนี้ก็น่ากินนะคะ เดี๋ยวกลับนะคะ ขอบคุณมากนะคะ นี่ไปดูเลขลอตเตอรี่นะคะ ว่ามีเลขอะไรดีๆไหมนะคะ ไปดูเลขสักหน่อยนะคะ เลขนะคะ ค่ะ มีแต่เลขสวยๆงั้นเลยนะ ค่ะนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวกลับมาใหม่นะคะ ค่ะขอกลับมาใหม่ค่ะ ค่ะเรามาดูของกินก่อนนะคะ อยากจะรวยก็ต้อง ก็อย่าไปซื้อลอตเตอรี่มันก็ไม่ถูกนะคะ นี่ยำนะคะยำหนังหมู อันนี้มียำหนังหมูนะคะ น่ากินนะยำหนังหมูหนังปลาทูนะคะ ก็เดี๋ยวดูไปอีกรอบนึงค่ะฝนยังไม่ตกนะคะ ค่ะเดินข้างนี้ดีกว่านะคะ อันนี้ผัดไทยห่อละ20 บาทนะคะ ผัดไทยนะคะ เดี๋ยวกลับมาซื้อนะคะ นี่น่ากินไหมคะ ผัดไทยนะคะ นี่ผัดไทยนะคะ เดี๋ยวกลับมาซื้อนะคะ มาดูนะคะ มาดูให้ชมนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ได้ชมนะคะ ในสิ่งที่เราจะ ค่ะไก่สดอาหารสดนะคะ ก็ซื้อไปนะคะ มีปลาด้วยนะคะ ปลานี่ค่ะขายเป็นจานนะคะปลาสดนะคะ นี่ปลาหมึกแน่นอนเลยนะคะ เนี่ยปลาหมึกใหญ่เห็นไหมคะเนี่ยจานละ90 บาทนะคะ ก็ให้เพื่อนชมไปเลยนะคะ ค่ะเรามาวิถีชีวิตนะคะ คนนี่ชาวกรุงนะคะ ก็มาทำ ก็จะไปซื้อผลไม้นะคะถ้ามาดูนะคะพริกนะคะจานเท่าไหร่นะคะ ค่ะ ฝนก็จะตกอยู่แล้วนะคะ เอาขายแผงละ40 บาทนะคะ เป็นถุงหนึ่งก็ มีหลายอย่างนะคะ ก็พามาดูผลไม้นะคะนู่น นี่นะคะ ผลไม้นะคะ มีแก้วมังกรนะคะ มีลองกองนะคะ มีลองกองนะคะ ก็ขอให้เพื่อนดูนะคะ จะขายนะคะชีวิตนะคะ แม่ค้านะคะ
คนยิ่งเยอะ
อยู่มีขนมหวานด้วย ซื้อขนมหวานด้วยเนาะ ขนมหวานก็มีนะ อันนี้หมูนะคะ เนื้อหมูนะคะ เนื้อหมูสดนะคะ ค่ะ มีหลายอย่างนะคะ ยังไม่รู้จะเอาแบบไหนเลยนะคะ ดูไปก่อนแล้วกันนะคะ มีแต่ของกินทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้คงซื้อนะคะ นี่ขายนะคะ นี่นะคะ กุ้งย่างนะคะ กุ้งย่าง กุ้งย่าง ดูก็ย่างกุ้งนะคะ ค่ะ น่ากินมากเลยนะคะ กุ้งนะคะ ก็ดูนะคะ การที่เรานะคะขนมจีนอะไรพวกนี้นะคะ นี่ขายรองเท้านะคะ เป็นคู่หนึ่งคู่ละ99 บาทนะคะ 99 บาทนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมถูกไหมคะ ทั้งใหญ่ทั้งเล็กก็99 บาทนะคะ ก็ออกไปทางนี้ดีกว่านะคะ ออกไปที่นี้นะคะ สงสัยนะคะ มันมีเสียงเพลงติดมาด้วยเลยค่ะ ลืมไปเลยค่ะ เสียงเพลงนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะค่ะ ขอบคุณมากนะคะ